แล้วนะจ๊ะ พี่แบมมาแล้วนะจ๊ะ มามอบความอร่อยกันให้แล้วนะ กูตำกูย่างนะคะ พิกัดหน้าเซเว่นลาดพร้าววังหินเจ็ดสิบแปดนะคะ ใครหิวก็อย่าลืมแวะมานะคะ โอ้ยวันนี้คอหมูย่างงามๆเลยนะคะ นี่ทุกคน เนื้อไก่นะคะ ตับ หัวใจ หนังน่องปีก ครบเซตเลยนะคะ ไม่มีสะโพกอย่างเดียว ใครหิวก็อย่าลืมแวะมาหาพี่แบมกันได้เลยนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีนะคะ วันที่สาม เดือนมกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ เป็นวันที่ดีของพี่แบมนะคะ บุญกุศลที่เราเคยทำเคยสร้างจะหนุนนำเราให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะคะ นี่แหละมาแล้วนะคะตำตำย่างย่าง งามสดงามมากสดสะอาดอร่อยนะคะ ป้ายไม่ได้เปลี่ยนไม่เป็นไรนะคะ ป้ายเก่าป้ายเดิมนี่แหละมั่นคง อืมนี่นะคะทุกคน ราคาเปลี่ยนแล้วนะ ขอเปลี่ยนราคานะคะ ไม่งั้นไม่ได้อะไรเลยนะคะนี่ ตามนี้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ปีหกเก้าปีดีนะคะ หกเก้าตกเลขเสน่ห์เลขเงินตาแล้วนะคะทุกคน